จะผลิตปุ๋ยในประเทศ เมื่อเราผลิตปุ๋ย
อย่างน้อยๆตัวหนึ่ง เอ็น พีเค
ใช่
เราต้องมีตัวหนึ่งที่ของเป็นของเรา
ใช่ และอีกอันหนึ่งครับที่ทำจาก ผลพลอยได้จากจากก๊าซ เราไปเจรจาซาอุวันนี้เราญาติดีกัน
ครับ
เราอาจจะไปเจรจาขอจากนี้เข้ามาในราคาถูกและสามารถทำอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
N
อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในอนาคตที่อยากจะทำต่อก็คือท่านอยากทำให้เกษตรกร
ยูเรีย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 ที่ทำจากแก๊สธรรมชาติ อืม
ก็คือว่าทำโครงการปุ๋ยในประเทศให้สำเร็จ
ค่ะ
เริ่มโดยการเปิดเหมืองทำเหมืองตอนนี้ออกมาแล้วแต่ทำตรงนี้ให้มันจบในว่า ทำให้ให้จริงจังให้จบเพราะฉะนั้นถ้าตรง
อืม
อืม
นี้ได้อีกอันอาจารย์น้ำมันให้เกษตรกรถูกลง
อือฮึ
ปุ๋ยให้เกษตรกรถูกลงเพราะผลิตในประเทศไม่ได้เกี่ยวค่าเงินแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้นทุนเกษตรกรก็จะลงต่ำ
อือฮึ อือฮึ แต่มันมีเวลาแค่สองปีเองนะ
มันไม่ใช่นี่ครับท่านประยุทธ์อยู่สองปีในตำแหน่งนายกหลังจากตรงนั้นไม่ได้แปลว่าห้ามทำงานการเมือง
มาคำว่าไงเป็น
อืม
เอา
รัฐมนตรีต่อไง
ไม่ท่านอาจจะเป็นอะไรอีกก็ได้เหมือนวันนี้ท่านก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
โอเค
มันไม่จำเป็นผมเนี่ยผมทำงาน
ไม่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  ท่านประยุทธ์ท่านพูดเลยว่าเออผมทำสองปีเสร็จแล้วเนี่ยที่เหลือก็ต่อด้วยพีระพันธุ์อีกสองปี
อ้าวก็ผมก็ถ้าผมมาได้เป็นอย่างนั้นจริงผมก็ต่อให้ท่านนั่นแหละแล้วท่านก็ยังอยู่กับผม
ส่งไม้ต่อ อืม
เปลี่ยนสลับกัน
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนกับปูตินเนาะคนหนึ่งเป็นประธานมีเกียรติเป็นนายก
ผมไม่ทราบ เพราะผมบอกเลยว่าเขาไม่ได้ห้ามท่านทำงานการเมืองเขาไม่ให้
โอ
ค่ะ
เป็นนายกเท่านั้นเองจะไปสนใจอะไร
โอเคจะตำแหน่งอื่นได้ทั้งหมด
นั่นทั้งหมด
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ
นะไม่มีตำแหน่งก็ได้แต่ทำงานได้ใช่ไหมผมเนี่ยผมก็เป็นคนประเภทไม่สนใจตำแหน่งขอ
ค่ะ
อืม
ให้ได้งานทำ
โอเค
ผมก็ทำงานผม
อืม
อือฮึ
ไม่ทำอะไรขอให้ได้มีอำนาจที่ทำได้
อือฮะ
ค่ะ
แล้วทำงานได้ก็จบพอ
ขอฟัง
ตำแหน่งเป็นอะไรก็ช่างมัน
อ๋อขอฟังเรื่องนโยบายกองทุนประชาชนหน่อยค่ะเป็นยังไงคะอันเนี้ย
อันนี้มันมาจากสมัยผมเป็นรัฐมนตรี
โอเคโอเค
ตอนที่เป็นรัฐมนตรียุติธรรมนะ ผมมีกองทุนยุติธรรม
อือฮึ
เสร็จแล้ว ก็ไม่ได้ค่อยมีผลงานอะไรตอนแรกปรากฏว่าผมไปเจอเรื่องเกษตรกรเอ่อไม่ใช่เกษตรกรชาวนาเขาขายข้าวแล้วโดนโกง
อือฮึ โอเคอ่าอ่า
ที่เริ่มต้นเลยพิษณุโลก
อ่าฮะ
เจ็ดสิบครอบครัวผูกคอตายไปหนึ่งคนวันนั้น
อือฮึ
เพราะอะไรขายข้าวแล้วไม่ได้เงินเจ็ดสิบครอบครัวนี่ไม่ใช่เจ็ดสิบคนนะ
ครับ
ยอดหนี้รวมกันเนี่ยสองล้านกว่าบาทโอ้โหในระบบราชการอาจารย์สองล้านกว่าบาทนี่มันขี้ผงเลยนะ
อืม
ครับครับ
แต่ชาวนาพวกนี้สิบปียังไม่ได้เงินเขาจะตายเอา
อ่าอ่าอ่า
ผมก็แก้ กองทุนยุติธรรมอ่ะสามารถเอาเงินหลวงเนี่ยให้เขาไปเลย
อือฮึ
แล้วกระทรวงยุติธรรมเข้าไปเป็นคู่คดีสู้คดีกับเขา
โอเคโอเค
ผมทำ
อันนั้นคือเขาฟ้องโรงสีไม่จ่ายเงินเขาคากันอยู่ไม่จบสักที
ใช่ใช่ ตอนหลังเนี่ยมาให้พวกผมช่วยเนี่ยกว่ากว่าจะพ้นตำแหน่งผมช่วยไปสามร้อย เออถ้าจะไม่แปดร้อยกว่าครอบครัวจากเริ่มจากพิษณุโลกนะไปสิงห์บุรีอ่างทองอะไรมากันหมดเลย
อืม
ใช้เงินไปเท่าไหร่อาจารย์รู้ไหม
ครับ
สามสิบกว่าล้าน
อือฮึ
ช่วยได้กี่ครัวเรือน
อือฮึ
แล้วพอผมพ้นตำแหน่งเนี่ยลูกน้องก็เก่ารายงานชนะคดีชนะคดีได้เงินคืนกลับมาคืนหลวงแต่ชาวบ้านได้เงินไปก่อน
อือฮึ โอเค
เพราะฉะนั้นเราก็มีความคิดว่าเฮ้ยวันนี้ ช่วงโควิดอาจารย์จะเห็นไหมบางคนเนี่ยผูกคอตาย
ค่ะ
ผมไม่อยากเห็นประชาชนต้องผูกคอตายเขาไม่มีที่พึ่งช็อตเงินไม่รู้จะไปไหนหนี้นอกระบบก็หนี้บานดอกเบี้ยก็แพงไม่มีที่สุดท้ายค่าล้างครอบครัว
อือฮึ อือฮึ
ผมไม่อยากเห็นแบบนี้อีกผม
อืม
กองทุนที่ว่านี่คือ
กองทุนนี่จะเป็นกองทุนฉุกเฉินให้ประชาชนที่เกิดสถานการณ์ลำบากอย่างนี้มีรัฐบาลเป็นที่พึ่ง
อือฮึ
มีกองทุนประชาชนมาเอาเงินที่นี่ไม่ต้องไปค่าล้างล้างครัวไม่ต้องผูกคอตาย
กองทุนนี้เป็นเม็ดเงินประมาณสัก
เริ่มต้นเราคิดว่าน่าจะได้ประมาณถึงประมาณสักสองหมื่นถึงสามหมื่นล้าน
แล้วคนที่เขาจะมาอาศัยกองทุนนี้เป็นเป็นรูปแบบนะ
ก็ต้องวางหลักเกณฑ์นะว่าเขาทำธุรกิจแล้วเกิด เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน
อันนี้เราให้เลือกกู้
ให้ให้
ให้ให้เลยใช่ไหม
ให้ให้ให้กู้
ให้กู้โอเค
ในอัตราดอกเบี้ยอาจจะ ครึ่งเปอร์เซ็นต์หรือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะว่าต้นทุนมันไม่มีเพียงแต่ให้ให้
โอเคโอเค
cover ค่าบริหารจัดการ
อือฮึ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 โอเค
เท่านั้นเองใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะจะ เอาความเป็นจริงอาจจะปรับรายละเอียดเป็นเงื่อนไขแต่ละอย่างเช่นบางอันอาจจะอาจารย์ก็ได้ให้ไปก่อน แล้วคุณมาคืนทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำได้หลายรูปแบบ
เหมือนกับเหมือนกองทุนยุติธรรมที่เข้าไปช่วยเรื่องข้าวอ่ะ
อ่า อ่าทำได้หลายรูปแบบ
อืม
ใช่ครับแต่เดิมผมช่วยแค่ข้าวใช่ไหม
คราวนี้มัน อ่าตอนนี้ขยายอย่างอื่นไป
อันเนี้ย ขยายไปหมดเลยเอาไอเดียมาจากเรื่องกองทุนยุติธรรม
โอเค โอเค
ที่ช่วยเรื่องข้าว
คราวนี้มันจะมีอันหนึ่งที่ตอนแรกนะ kick off เลยเนี่ยคือเรื่องไอ้บัตรสวัสดิการของผู้มีรายได้น้อยเนี่ยที่ว่าเดิมที่ให้สามร้อยเนี่ยเราจะ pop up เริ่มที่พันหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อันนี้พร้อมทำได้ทันที
ทำได้เลย
อืม
คือจะเรียนอย่างนี้ ไอ้รูปแบบเดิมที่ว่าสามร้อยสองร้อยเนี่ยจริงๆแล้วในวงเงินที่เขาเตรียมไว้นะมันได้พันหนึ่งอยู่แล้ว
อื
อ่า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 
ม
นะหรือไม่ก็เกือบพันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไปวางหลักเกณฑ์วางเงื่อนไขวางอะไรล็อกจนสุดท้ายลงเหลือเท่านั้น
อ่าฮะ
ค่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเราลื้อหลักเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ย ก็ในกูเตรียมงบไปแล้วก็ให้เขาไป
อืม ค่ะ